กิฟเธอเป็นเด็กอยากทำงานบริษัทมากตั้งแต่เด็ก จนตอนนี้เธอโตแล้วได้มาสานฝันตัวเอง เธอได้สมัครงานที่บริษัทแห่งนี้ วันนี้เธอก็จะมาสัมภาษณ์งาน คะ พอดีว่าหนูมาสัมภาษณ์งานนะคะ ห้องสัมภาษณ์อยู่ทางไหนเหรอคะ ห้องสัมภาษณ์น่ะเหรออยู่ชั้นบน ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ เดี๋ยวฉันต้องรีบเดินขึ้นไปข้างบนก่อน น่าจะชั้นสองแหละ สวัสดีค่ะ ห้องสัมภาษณ์อยู่ทางไหนเหรอคะ
ตรงไปเลยครับน้อง เด็กใหม่สินะ ขอให้โชคดีแล้วกัน
ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวฉันต้องรีบเข้าไปสัมภาษณ์ละ ด้วยความที่กิฟเก่งมาก พอคนที่สัมภาษณ์ถามอะไร กิฟตอบได้ทุกอย่าง จนกิฟได้ทำงาน วันนี้ก็คืองานแรกของกิฟ กิฟทำเต็มที่ กิฟไม่ได้กินข้าวตอนเที่ยง กิฟไม่เคยพัก กิฟตั้งใจจะทำงานมาก
แน่เก็บ ไปกินข้าวกับฉันไหม
อ๋อ ไม่ไปหรอกจ้า พอดีว่าลูกค้ายังเหลืออีกหลายคนเลย เธอไปกินก่อนเลยจ้า
นะไปกินกับฉันหน่อยนะ
จ้า พอดีว่าเดี๋ยวลูกค้าจะต้องรอนาน
น้อยเยนี่ ฉันชวนมากินข้าวก็ทำเป็นหยิ่งกับฉัน บอกว่าเดี๋ยวลูกค้าจะรอนาน รอนานอะไรล่ะ มันมาไวกว่าแกตั้งเยอะ แกมาช้าเอง ที่เขารอนานก็เพราะแกนั่นแหละ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า เมื่อกี้ที่เพื่อนมาชวนไปกินข้าว งั้นคุยงานต่อเลยค่ะ
โอเคเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราคุยงานกันต่อเลยนะ
ตอนนี้กิฟก็ทำงานครบหนึ่งปีแล้ว กิฟจึงย้ายออกจากบ้านเช่า เพื่อไปซื้อบ้านสองชั้นที่เขาตั้งใจว่าจะซื้ออยู่ นั่นสินะ บ้านที่ฉันตั้งใจว่าจะซื้อ วันนี้ก็กลายมาเป็นบ้านของฉันแล้ว ดีใจสุดๆเลย
แม่พวกแกได้ข่าวเรื่องยีกิฟหรือยังที่ว่ามันซื้อบ้านใหม่อ่ะ อุ๊ย
ใช่ใช่พวกฉันก็ยังไม่ได้ข่าว
ยังไม่ได้ข่าวเลยอะบ้านมันหรูขนาดไหน
มันว่า ยังไงหรอบ้านเร็ว
บอกพวกฉันเป็นยังไงหรูแม้รวยแม้บ้านสองชั้นด้วยแหละแกแบบว่าสวยมากฉันว่ามันน่าจะซื้อมาประมาณห้าหกล้านอะฉันว่านะหรูมากรวยมาก ยายกิฟแกจะมารวยกว่าพวกฉันไม่ได้นะ
หน่อยใน กิ๊บ มันจะบังอาจรวยกว่าพวกเราได้ยังไง
ฉันโมโห
นี่กิฟ พอเธอเลื่อนตำแหน่งใหม่แล้ว เธอรู้สึกเป็นยังไง
ก็ดีใจสิ ถามมาได้เนาะ ใครเขาได้เลื่อนตำแหน่งใหม่เราไม่ดีใจกันบ้างล่ะ เธอนี่ก็ถามฉันแปลกๆ
จะว่าไปเธอก็เก่งจริงๆเลยนะเนี่ย
นายก็เก่งไม่แพ้ฉันหรอกเจมส์ ตอนนี้ กิฟและเจ้าของบริษัทก็ได้คบหาดูใจกัน
เมื่อกี้พวกแกเห็นกันไหมเนี่ยมันจะแต่งงานกับเจ้าของบริษัทอยู่แล้วมันจะได้เป็นว่าที่เจ้าของบริษัทอยู่แล้วนะเห็นสิฉันเห็นคาตาเลยล่ะจริงๆเลยเนาะที่เขาบอกว่าบุญวาสนานี่แข่งกันไม่ได้ฉันว่าไม่ใช่เพราะบุญเพราะวาสนาแล้วแหละเพราะเขาตั้งใจทำงานเรามาตั้งใจทำงานกันดีกว่า